สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูจอยอีกครั้งในเก่งอังกฤษ หนึ่ง นาทีกับ ซี เอ็ด Enjoy Reading ค่ะ วันนี้ครูจอยขอแนะนำหนังสือเรื่อง Fairy Faye เฟนางฟ้าน้อยจอมซน ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดหนังสือของ ซี เอ็ด Books for Bilingual Kids ค่ะ หนังสือนิทานสองภาษาเล่มนี้มีความโดดเด่นคือเนื้อเรื่องที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกค่ะ เป็นเนื้อเรื่องภาษาอังกฤษ มีคำศัพท์และความหมายภาษาไทยแปลอยู่ด้านข้างหน้าต่อหน้า ทำให้น้องๆอ่านได้ง่ายๆ ไม่มีสะดุดเลยค่ะ และส่วนที่สองนะคะ เป็นเนื้อเรื่องที่เป็นภาษาไทย แต่ยังคงมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ด้านข้าง เพื่อที่จะให้น้องๆได้ฝึกทักษะทางภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วยค่ะ Fairy ที่น้องๆรู้จักกันคือภูตมหัศจรรย์ที่มีเวทมนต์นะคะ แต่ที่น้องๆรู้จักคือภูตใจดีตัวหนึ่งค่ะ ที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ในความเป็นจริงแล้วนั้น Fairy ไม่ได้ใจดีอย่างที่น้องๆเข้าใจค่ะ เพราะ Fairy ส่วนใหญ่จะชอบสร้างความวุ่นวายและสร้างความเดือดร้อนให้กับมนุษย์ น้องๆต้องคอยติดตามอ่านดูนะคะว่า Fairy เฟ เฟ นางฟ้าน้อยจอมซนของเราจะสร้างความวุ่นวายขนาดไหน ติดตามให้ครบทั้ง ห้า เล่มเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูจอยได้ใหม่ในเก่งอังกฤษ หนึ่ง นาทีกับ ซี เอ็ด Enjoy Reading ค่ะ สวัสดีค่ะ